เตโจรานว่าโจรทั้งหลายเหล่านั้นอาหังสุกล่าวแล้วว่ามะยังปิแม้อันว่าเราทั้งหลายกริสสามะจะกระทำตถาเอวะอย่างนั้นนั่นเทียวอิติดังนี้โจระเชตโก อันว่าโจรผู้เจริญที่สุดอาหะกล่าวแล้วว่าตาตาดูก่อนพ่อทั้งหลายสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้ ตะโตในลำดับนั้นโจรานว่าโจรทั้งหลายปัญจสตาปีแม้มีร้อยห้าเป็นประมาณประมาณห้าร้อยคนนะครับ วันทิตวาไหว้แล้วสมณเณรังซึ่งสมณเณรยาจริงสุขอแล้วปัปพชังซึ่งการบรรพชา โสสมณเณโรนว่าสมณเณรนั้นฉินทิตวาตัดแล้ว เกเสจะซึ่งผมทั้งหลายด้วย วัฏสาจะ ซึ่งชายแห่งผ้าทั้งหลายด้วย เตสังโจรานังแห่งโจรทั้งหลายเหล่านั้นอสิธาราหิเอวะ ด้วยคมแห่งดาบทั้งหลายนั่นเทียว ราชิตวาย้อมแล้วตามพระมัตติกายะ ด้วยดินแดงเตโจรายังโจรทั้งหลายเหล่านั้นอัจฉาเทตวา ให้นุ่งแล้วกาสายานี้ซึ่งผ้ากาสายะทั้งหลายตานี้เหล่านั้น ปฏิฐาเปตวาให้ตั้งอยู่เฉพาะแล้วสีเลสุในศีลทั้งหลายทัสสุสิบ อาทายะพาวแล้วเตสมณเณเรซึ่งสมณเณรทั้งหลายเหล่านั้นคัดสันโตไปอยู่ จินเตสีคิดแล้วว่าตัดบทเป็นสเจบวกอหังนะครับสเจถ้าว่าอหังนั้นว่าเรา เถเรอธิสวาวะ ไม่เห็นแล้วซึ่งพระเถระทั้งหลายเทียวคมิสามิจักไปไส เตเถราอันว่าพระเถระทั้งหลายเหล่านั้นณสขิสันติจักไม่อาจกาตุงเพื่ออันกระทำสมณธรรมังซึ่งสมณธรรม เตสังเถรานังแห่งพระเถระทั้งหลายเหล่านั้นหนาเถรวนว่าพระเถระเอโกปิแม้รูปหนึ่ง นาสขีไม่ได้อาจแล้วสันทาได้ตุงเพื่ออันทรงไว้พร้อมอัดสูนี้ซึ่งในตาทั้งหลายปภูติจำเดิม โจรานังมังคเหตวานิขันตกาตโต แต่การแห่งโจรทั้งหลายพาเอาซึ่งเราออกไปแล้วเตสัง เถรานัง เมื่อพระเถระทั้งหลายนั้นจินเตนตานังคิดอยู่ว่า สมณเณโรอันว่าสมณเณร โจเรหิอันโจรทั้งหลายมาริโตให้ตายแล้วนุกโหหรือโหนแลอุทาหุหรือว่า สมณเณโรอันว่าสมณเณรโจเรหิอันโจรทั้งหลายมาริโตให้ตายแล้วโนหามิได้อิติดังนี้ กรรมฐานังอันว่ากรรมฐานอภิมุขขัง เป็นคุณชาติมีหน้าเฉพาะภวิสติจักเป็นนะหามิได้ตัดสมาเพราะเหตุนั้นอาหังนั้นว่าเรา เตเถเรทิสวาวะ เห็นแล้วซึ่งพระเถระทั้งหลายเหล่านั้นเที่ยวคมิสามิจักไปอิติดังนี้โสสมณเณรวนว่าสมณเณรนั้นปัญจตตะภิกขุปริวาโร ผู้มีภิกษุมีร้อยห้าเป็นประมาณเป็นบริวารคันตวาไปแล้วตัถะฐานีในที่นั้น วจเนขันเมื่อคำว่าสังกิจจะดูก่อนสังกิจจะสัพพุริสะผู้เป็นสัตบุรุษ ตัดบทเป็นลัทธังบกเตนะครับตรงนี้ ชีวิตตังอันว่าชีวิตเตอันเธอลัทธังได้แล้ว กิงหรืออิติดังนี้ เตหิภิกขูหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้น ปฏิลัทธัสสาเสหิ ผู้มีความเบาใจอันได้เฉพาะแล้ว ทัศเนนะเพราะการเห็น อัตโนซึ่งตน แปลหักพิพัฒน์เพราะทัศนะเป็นยุปัจจัยนะครับวุตเตกล่าวแล้ว วัตตวาอยู่ในหน้าต่อไปนะครับกล่าวแล้วว่าพันเตข้าแต่ท่านผู้เจริญอามะขอรับเอวังนั้นว่าอย่างนั้น อิเม อันเตวาสิกาหรือโจรานะครับอันว่าอันเตวาสิกทั้งหลายเหล่านี้ มังมาเรตุกามาเป็นผู้ใคร่เพื่ออันยังกระผมให้ตาย หุตวาเป็น อาสากลตาไม่อาจอยู่ มังมาเรตุงเพื่ออันยังกระผมให้ตายปสีติตวาเลื่อมใสแล้วคุณเนในคุณมะมะของกระผมสุตวาฟังแล้วธรรมังซึ่งธรรมปปชิตาบทแล้ว อาหังอันว่ากระผม อาคโตเป็นผู้มาแล้วจินตเนนะด้วยความคิดว่าอาหังอันว่ากระผมทิตวาเห็นแล้วตุมเหซึ่งท่านทั้งหลายคมิสามิจักไปอิติดังนี้อัมหิย่อมเป็น หรือจะแปลว่าอันว่ากระผมมาแล้วด้วยความคิดว่าอย่างนี้ก็ได้นะครับ ตุมเหตุว่าท่านทั้งหลายอัปมัตตาผู้ไม่ประมาทแล้วกโรธะจงกระทำสมณธรรมังซึ่งสมณธรรม อาหังอันว่ากระผมคมิสามิจักไปสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดาอิติดังนี้นี่คือวัตวาขึ้นมาตรงนี้นะครับ วันทิตวาไหว้แล้วเตภิกขุซึ่งภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นอาทายะพาวแล้วอิตเร อันเตวาสิเกซึ่งอันเตวาสิกทั้งหลายเหล่านอกนี้คันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักอุปชายสะของอุปชา วัจเนครั้นเมื่อคำว่าสังกิจจะดูก่อนสังกิจจะอันเตวาสิกาอันว่าอันเตวาสิกทั้งหลายเตอันเธอลัทธาได้แล้ว กิงหรืออิติดังนี้เถเรนะอันพระเถระวุตเตกล่าวแล้ว วัตวากล่าวแล้วว่าพันเตขึ้นขึ้นหน้าตังนี้นะครับ ข้าแต่ท่านผู้เจริญอามะขอรับเอวังกันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้อาโรเจสี บอกแจ้งแล้วตังประวัติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้น จะก็วจเนครั้นเมื่อคำว่าสังกิจจะดูก่อนสังกิจจะตะวังกันว่าเธอคัจฉะจงไป ตะวังกันว่าเธอปัสสาหิจงเฝ้าสัทธารังซึ่งพระศาสดาอิติดังนี้เถเรนะ อันพระเถระ วุตเต กล่าวแล้วสัมปติจิตวารับพร้อมแล้วว่าสาธุอันว่าดีละอิติดังนี้วันทิตวาไหว้แล้วเถรัง ซึ่งพระเถระอาทายะพาวแล้วเตอันเตวาสิเกซึ่งอันเตวาสิกทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดา วจเนครั้นเมื่อพระดำรัสว่าสังกิจจะดูก่อนสังกิจจะอันเตวาสิกา อันว่าอันเตวาสิกทั้งหลายเตอันเธอลัทธาได้แล้วหรืออิติดังนี้สัทธาราปิเมอันพระศาสดาวุตเตตรัสแล้วอาโรเจสี กราบทูลแล้วตังประวัติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นสัทฐานว่าพระศาสดาปุจิตวาตรัสถามแล้วว่า ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายกีระได้ยินว่าเอวังอันว่าอย่างนั้นหรืออิติดังนี้วจเนครั้นเมื่อคำว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะพระเจ้าข้า เอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้เตหิภิกขุหิอันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกราบทูลแล้ววัตวาตรัสแล้วว่า นี่รวบนะครับอิธานิสีเลปฏิฐายะเอกทิวสังปิชีวิตัง อันว่าอันตั้งเฉพาะแล้วในศีลเป็นอยู่แม้สิ้นวันหนึ่งในการนี้ ไสโยเป็นคุณชาติประเสริฐกว่า ตุมหากลางโจรักอมัง กัตตวาทุสีเลปฏิฐายะวัสสตังชีวตโต กว่าการกระทำแล้วซึ่งโจรกรรมตั้งอยู่เฉพาะแล้วในศีลอันโทษประทุษร้ายแล้วเป็นอยู่ สิ้นร้อยแห่งปีแห่งเธอทั้งหลาย โหติย่อมเป็นตรงนี้นะครับอนุสันติงคเตตวาธัมมังเทเสนโต เมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรม อาหาตรัสแล้วอิมังคาถังซึ่งพระคาถานี้ว่า จะก็ โยปุคโลอันว่าบุคคลใด ทุสีโลเป็นผู้มีศีลอันโทษประทุษร้ายแล้ว อสมาหิโตเป็นผู้ไม่ตั้งมั่นดีแล้วหุตวาเป็น ชีเวพึงเป็นอยู่วัสสสตังสิ้นร้อยแห่งปี ชีวิตังอันว่าความเป็นอยู่เอกาหังแม้สิ้นวันหนึ่ง เอกาหังนี่ตัดบทเป็นเอกังบวกอหังนี่นะครับ อหะแปลว่าวันนะครับ ปุคคลสะแห่งบุคคลศีลวันตัสสะผู้มีศีลชายิโนผู้เพ่งโดยปกติ ไสโยเป็นธรรมชาติประเสริฐกว่าตะโตตัสสะปุคคลสะวัสสตังชีวตโต กว่าความเป็นอยู่สิ้นร้อยแห่งปีแห่งบุคคลนั้นนั้นโหติย่อมเป็น อิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่านิสีโลเป็นผู้มีศีลออกแล้วอิติดังนี้ตัทธะปเทสุในบททั้งหลายเหล่านั้นหนาปทัสใส่บทว่าทุสสีโลอิติดังนี้ อัตโถอันว่าอาจว่า ชีวิตัง อันว่าความเป็นอยู่เอกทิวสังปีแม้สิ้นวันหนึ่งเอกทิวสังปีคือว่าเอก มุหุตตัมปี แม้สิ้นการครู่หนึ่งปุคลัสสะแห่งบุคคล ศีลวันตสะผู้มีศีล ชายิโน ผู้เพ่ง ชาเนหิด้วยฌานทั้งหลายทวีหิสอง ไสโยเป็นคุณชาติประเสริฐกว่าไสโยคือว่าอุตมังเป็นธรรมชาติสูงสุด ชีวตโตกว่าความเป็นอยู่วัสสตังสิ้นร้อยแห่งปี ทุตศีลสะแห่งบุคคลผู้มีศีลอันโทษประทุษร้ายแล้วอิติดังนี้ปัทถะใส่บทว่าศีลวันตัสสะอิติดังนี้ เทศนาวสาเนในการเป็นที่สุดลงแห่งเทศนาภิกขุอันว่าภิกษุทั้งหลายปัญจสตาปีแม้มีร้อยห้าเป็นประมาณเตเหล่านั้นปาปุนิงสุบรรลุแล้วอรหัตตัง ซึ่งพระอรหัตสหกับปฏิสัมภิทาหิด้วยปฏิสัมภิทาทั้งหลายธรรมเทศนาว่าพระธรรมเทศนาสาธิกาเป็นเทศนาเป็นไปกับด้วยวาจามีประโยชน์อโหสิได้มีแล้ว สัมปัตตมหาชนัสสาปีแม้แก่มหาชนผู้ถึงพร้อมแล้วอปเรนะสมเยนะโดยสมัยอื่นอีกสังกิจโจอันว่า สังกิจจะ ละพิตวาได้แล้วอุปสัมปทังซึ่งการอุปสมบททัสสวัสโสเป็นผู้มีพรรษาสิบพุตวาเป็นคันหิรับแล้วสามเณรังซึ่งสามเณรปณะก็โสสามเณรวนว่าสามเณรนั้น อธิมุตตกะสามเณโรนามะเป็นผู้ชื่อว่าอธิมุตตกะสามเณรภาคินายโยผู้เป็นหลานตัสสะสังกิจจัตสะเอวะ ของพระเถระที่ว่าสังกิจจะนั่นเทียวโหติย่อมเป็น อัฏฐครั้งนั้น เถโรนว่าพระเถระอามันเตตวาเรียกมาแล้วนางสามเณรังซึ่งสามเณรนั้นปริปุณณวัสสกาเล ในการแห่งสามเณรนั้นมีการฝนเต็มรอบแล้ว อุยโยเจสิส่งไปแล้ววจเนนะด้วยคำว่า อาหารกันว่าเราคริสสามิจะกระทำอุปสัมปทังซึ่งการอุปสมบทเตแก่เธอตวากันว่าเธอคัจฉะจงไป ตวากันว่าเธอปุจิตวาถามแล้ววัสสปริมาณังซึ่งปริมาณแห่งการฝน สันติเกในสำนักยาตกานังของญาติทั้งหลายเอหิจงมาอิติดังนี้ โสสมเนโรนว่าสมณเณรนั้น คัจฉันโตไปอยู่สันติกังสู่สำนัก มาตาปิตูนางของมารดาและบิดาทั้งหลาย ปัญจสเตหิ โจเรหินี่คือโจเรหินะครับภริกรรมัฏฐายะมาริยะมาโน ผู้วันโจรทั้งหลายมีร้อยห้าเป็นประมาณให้ตายอยู่เพื่อประโยชน์แก่พลีกรรม อันตรามะเคในระหว่างแห่งหนทาง เทเสตวาแสดงแล้วธรรมังซึ่งธรรมเตสังโจรานังแก่โจรทั้งหลายเหล่านั้นปสันนะจิตเตหิ โจเรหิวิสัตโถ ผู้อันโจร ทั้งหลายผู้มีจิตเลื่อมใสแล้วปล่อยแล้ววจเนนะด้วยคำว่า อัมหากังอธิกะภาโว อันว่าความที่แห่งเราทั้งหลายมีอยู่อิมัสมิงฐาเนในที่นี้ เตอันท่านณอาโรเจตโพไม่พึงบอกกัสจิแก่ใครๆอิติดังนี้ ทิสวาเห็นแล้วมาตาปิตโรซึ่งมารดาและบิดาทั้งหลายอาฆาตฉันเตผู้มาอยู่ปฏิปเถ ในหนทางตอบ อนุรักขันโต นะครับตัวนี้นะครับตัดบทเป็นสัจจังกับอนุรักขันโต ตามรักษาอยู่สัจจังซึ่งสัจจะณอาโรเจสิไม่บอกแล้ว เตสังมาตาปิตูนางแก่มารดาและบิดาทั้งหลายเหล่านั้นปฏิปัติชันนาตังปีแม้ผู้ดำเนินไปอยู่ ตังมัคคังเอวะสวนทางนั้นนั้นเทียว เตสังมาตาปิตูนางเมื่อมารดาและบิดาทั้งหลายเหล่านั้นโจเรหิ วิเหทิยมานานังผู้อันโจรทั้งหลายเบียดเบียนอยู่วัตวากล่าวแล้วว่าตวังปี แม้อันว่าท่าน โจเรหิสัตทิงเอกโตหุตวามันเยเห็นจะเป็นโดยความเป็นอันเดียวกันกับด้วยโจรทั้งหลาย นี่คือหุตวามันเยนะครับ นะอาโรเจสิไม่บอกแล้วอัมหากังแก่เราทั้งหลายอิติดังนี้นี่คือวัตวานะครับ สุตวาฟังแล้วสัทธังซึ่งเสียงมาตาปิตูนังของมารดาและบิดาทั้งหลายปริเทวันตานัง คร่ำครวญอยู่ ปริเทวันตานังเป็นกิริยาคงภาคของประโยคแทรกของมาตาปิตูนังที่ในหน้าที่ผ่านมานะครับ ปริเทวันตานังคร่ำครวญอยู่ เตโจรานว่าโจรทั้งหลายเหล่านั้นสุตวาฟังแล้วสัทธังซึ่งเสียงยัตวารู้แล้วอนาโรจิตะภาวัง ซึ่งความที่แห่งตนเป็นผู้อันสมณเณรไม่บอกแล้วมาตาปิตูนังปิแม้แก่มารดาและบิดาทั้งหลายปสันนจิตตาผู้มีจิตเลื่อมใสแล้ว ยาจริงสุขอแล้ว ปัปพจังซึ่งการบรรพชา โสปิอธิมุตตกะสมณเณโรอันว่าสมณเณรชื่อว่าอธิมุตตกะแม้นั้น เตโจเรยังโจรทั้งหลายเหล่านั้นสัพเพทั้งปวงปัปพาเจตวาให้บวชแล้ว สังกิจจะสมณเณโรวิยะราวกะอันว่าสมณเณรชื่อว่าสังกิจจะ อาเนตวานำมาแล้วสันติกังสู่สำนักอุปชายสะของอุปชา เตนะอุปชาเยนะเปสิโตผู้อันอุปชานั้นส่งไปแล้วสันติกังสู่สำนักสัตถุของพระศาสดา อาทายะพาวแล้วเตสมณเณเรซึ่งสมณเณรทั้งหลายเหล่านั้นคันตวาไปแล้วอาโรเจสิกราบทูลแล้วตังภวัตติงซึ่งความเป็นไปทั่วนั้นสัตถุแก่พระศาสดา สัตถานว่าพระศาสดาจิตวาตรัสถามแล้วว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลายกีระได้ยินว่าเอวังอันว่าอย่างนั้นหรืออิติดังนี้ วาจเนครั้นเมื่อคำว่าพันเตข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอามะพระเจ้าข้าเอวังอันว่าอย่างนั้นอิติดังนี้ เตหิภิกขุหิ อันภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นวุตเตกราบทูลแล้ว อนุสันติงคเตตวาธัมมังเทเสนโตเมื่อทรงสืบต่อซึ่งอนุสนธิแสดงซึ่งธรรมปุริมะนเยนะเอวะตามในมินิโกนั่นเทียว อาหาตรัสแล้วคาถังซึ่งคาถาอิมังเอวะนี้นั่นเทียวว่า จะก็โยปุคโลนว่าบุคคลใดทุสีโลเป็นผู้มีศีลอันโทษประทุษร้ายแล้วอสมาหิโต เป็นผู้ไม่ตั้งมั่นดีแล้วหุตวาเป็นชีเวพึงเป็นอยู่วัสสตังตลอดร้อยแห่งปี ชีวิตังอันว่าอันเป็นอยู่ เอกาหัง สิ้นวันหนึ่งปุคลัสสะของบุคคลศีลวันตัสสะผู้มีศีล ชายโนผู้เพ่งโดยปกติไสโย เป็นธรรมชาติประเสริฐกว่าตะโตตัสสะปุคลัสสะวัสสะสตังชีวะตะโต กว่าความเป็นอยู่สิ้นร้อยแห่งปีแห่งบุคคลนั้นนั้นโหติย่อมเป็นอิติดังนี้ อิทางปีอธิมุตตกะสัมมเนรวัตถุนามะ ชื่ออันว่าเรื่องแห่งสามเณรชื่อว่าอธิมุตตกะแม้นี้มะยาอันข้าพเจ้า วุตตัง กล่าวแล้วอิมิสาคาถายะด้วยคาถานี้เอวะนั่นเทียวอิติดังนี้แล อิติสุดท้ายประโยคนะครับ สังกิจจะสามเณรวัตถุอันว่าเรื่องแห่งสามเณรชื่อว่าสังกิจจะนิธิตังจบแล้ว ก็ขอให้นักศึกษาที่เรียนภาษาบาลีในวันนี้จงเป็นผู้มีความสุขในการเรียนจงทุกท่านเทอญ